พยากรณ์ดวงชะตาเดือนสิงหาคม 2563 สำหรับผู้ที่เกิดราศีพฤษภนะครับ ราศีพฤษภก็คือผู้ที่เกิดระหว่าง 21 เมษายนนะครับถึง 21 พฤษภาคมของทุกปีครับ เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์กามล
ครับ ชาวราศีพฤษภนะครับทั่วๆไปก็คือช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของความสำเร็จความก้าวหน้า ไพ่ที่เราทำขึ้นมาเนี่ยเป็นสีม่วงเพราะว่าจะให้เห็นว่าความสำเร็จความก้าวหน้าเกิดจากความฉลาดปัญญาของตัวเราเอง นะครับเพราะฉะนั้น ช่วงนี้ก็เลยเป็นช่วงที่เห็นอะไรก็อยากทำนะครับแล้วก็ มีความสามารถสูงด้วยก็เลยทำให้มัน ทำไปแล้วเกิดความสำเร็จมีการขยับขยายการเติบโตในทุกๆด้านนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องของการงานในช่วงนี้ นะครับ การงานในช่วงนี้ การงานในช่วงนี้นะครับขึ้นมาเป็นราชินีเหรียญนะครับแปลว่าช่วงนี้การงานมีความมั่นคงนะครับทุกอย่างมองไปที่เรื่องของผลประโยชน์นะครับ ที่ ทำยังไงถึงจะได้เงินมากขึ้นดีกว่านี้นะครับแล้วก็ผู้หญิงนะครับที่อายุเยอะหรือลูกค้าที่เป็นผู้หญิงหรือคนที่อุปถัมภ์เป็นผู้หญิง นะครับรวมถึงเจ้านายที่เป็นผู้หญิงจะเป็นคนส่งเสริมสนับสนุนให้คุณเติบโตก้าวหน้าได้นะครับเพราะฉะนั้น keyword อยู่ตรงนี้ ในตอนนี้นะครับ มันบอกถึงเรื่องของการเลื่อนขั้นในตำแหน่งบอกถึงโอกาสที่จะสร้างความมั่นคงให้ตัวเองเพราะฉะนั้นบางคนได้เลื่อนขั้นในตำแหน่ง นะครับในตำแหน่งที่ดีมากๆบางคนอาจจะไปทำงาน ของตัวเองธุรกิจของตัวเองที่จะมีโอกาสเติบโตก้าวหน้าในอนาคต และไพ่ใบนี้บอกถึงเรื่องของการ ที่ ผู้ชายจะโชคดีที่จะได้คู่ ที่ ขยันหาเงินหาทองจึงทำให้เกิดความมั่นคงมากขึ้น เพราะนั้นนะครับใครต้องการมีโชคตอนนี้นะครับหาผู้หญิงที่เก่งมีความสามารถ แล้วเราก็ไปอยู่ใกล้ๆเขาไม่ว่าจะเป็นพี่ป้าน้าอาหรือลูกค้าหรือเจ้านายก็ตาม มันจะส่งผลดีในเรื่องงานของคุณแน่นอนครับ
ครับผม
แล้วก็เรื่องของการเงินนะครับ เรื่องของการเงินนะครับขึ้นมาเป็นไพ่ สี่ดาบ ในช่วงนี้นะครับการเงินอาจจะเป็นลักษณะที่เรียกว่านะครับ ระมัดระวังในเรื่องการลงทุนนะครับเงินที่ไหลมาเทมาเนี่ยอาจจะเกิดการสะดุดการหยุด มาจากการ ที่คุณเองเนี่ยไม่ระวังไม่รอบคอบในการจัดการเรื่องของการเงิน นะครับ แต่ไพ่ใบนี้ก็บอกถึงเรื่องว่าเงินเนี่ยอาจจะได้มาจากเรื่องของสุขภาพ จากเรื่องของที่อยู่อาศัย จากหอพักอพาร์ตเมนต์นะครับจากคนป่วยคนนี้มีโอกาสได้ด้วยนะครับแต่ยังไงก็ตามไพ่นี้นะครับมันก็บอกว่า คุณเองนะครับ ดูแลการเงินของคุณให้ดีเพราะว่าเงินของคุณก็อาจจะเจ็บป่วยในช่วงนี้ทำให้เงินหยุดชะงักได้นะครับรอบคอบให้มากๆนะครับ ถัดมานะครับเรื่องของความรักบ้าง
ครับ สุขภาพ
นะครับ
เอาความรักออกครับ
เมื่อดีเรื่องงานนะครับความรักก็อาจจะต้องระมัดระวังให้มากๆช่วงของไพ่เดทที่ปรากฏขึ้นมาในเรื่องงานในเรื่องของความรักนะครับมันบอกว่า อาจจะ ทำให้เกิดความน้อยใจความไม่สบายใจนะครับรู้สึก ที่ว่าเขาไม่เอาใจใส่นะครับมันก็เลยทำให้เกิดการ เข้าใจผิดนะครับเกิดการอยู่ด้วยกันไม่ได้เพราะฉะนั้นไพ่เดทเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับมีโอกาสเลิกกัน มีโอกาสที่จะตัวใครตัวมันเพราะฉะนั้นใครที่เป็นโสด ก็มีปัญหาอะไรก็คุยกันให้รู้เรื่องอย่าเอาแต่ใจอย่ามัวแต่น้อยใจ มันจะทำให้คุณ พลาดโอกาสดีๆไป ในช่วงนี้ นะครับส่วนคนที่แต่งงาน มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้นะครับมีปัญหาอะไรให้รีบเคลียร์กันให้เข้าใจ นะครับถ้าเป็นไปได้นะครับช่วงนี้เป็นช่วงของการ ให้คิดซะว่าเป็นช่วงของการเรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยกัน ต่อให้คุณคบกันมา5ปี10ปีแล้วไพ่เดทก็เป็นตัวเตือนว่า ต้องหัดที่จะเรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยกันมันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันเข้ากันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เรียนรู้ที่จะปรับตัวเรียนรู้ที่จะให้อภัย แล้วความรักของคุณก็จะ ยืดยาวนะครับไปต่อได้ ไม่อย่างนั้นเนี่ยครับช่วงนี้เป็นช่วงเปราะบางมากๆของความรักครับ
ครับ
ส่วนเรื่องของสุขภาพ
สุขภาพ
นะครับ ตอนนี้นะครับสุขภาพของชาวราศีพฤษภนะครับ อาจจะเรียกว่า ปวดหัวตัวร้อนนะครับเป็นไข้นะครับ อาการ ช่วงแบบนี้นะครับก็ระมัดระวังโรคของการติดเชื้อนะครับยิ่งพวกโควิดพวกอะไรต่างๆนี่คุณต้อง ป้องกันตัวเองให้ดีนะครับ ไพ่ใบนี้บอกถึงเรื่องของอุบัติเหตุที่จะมีปัญหาในเรื่องของหัวแตกนะครับหรือตกจากที่สูงพวกนี้ได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก้มๆเงยๆก็ขอให้ระมัดระวังหน่อยก็แล้วกันนะครับ คำแนะนำนะครับ ไพ่จะแนะนำชาวราศีพฤษภเช่นไรนะครับ ไพ่แนะนำชาวราศีพฤษภว่า1นะครับให้ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมเลือกทีมที่เก่งที่มีความสามารถจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้มากกว่าปกติ 2อดทนรอคอยนะครับ ความรีบร้อนอาจจะทำให้เกิดความผิดพลาด การวางแผนที่ดีการทำงานตามแผนและการรอคอยที่จะให้มันปรากฏผลขึ้นมาได้จะเป็นทางที่ดีที่สุด นะครับส่วนที่เหลือไพ่ใบนี้บอกว่าถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ให้ใช้วิธีนะครับ ยึดตาม ส่วนรวมเป็นหลักนะครับมันก็จะทำให้ปัญหาต่างๆคลี่คลายได้นะครับ
ครับ